สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว AVATARO SENTAI DONBROTHERS DX DonBlaster สำหรับ DonBlaster ก็เป็นอุปกรณ์ในการแปลงร่างของเหล่า Donbrothers ทั้ง ห้า นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของดอนโมโมทาโร่ ดอนบลัสเตอร์ และ AvataroGear ที่มาในเซตนี้ ดอนโมโมทาโร่ และเซนไคเจอร์ ด้านบนก็จะเป็นรูปของดอนโมโมทาโร่และเหล่าเซนไตรุ่นพี่ตั้งแต่โกไคเจอร์ขึ้นมา หรือก็จะเรียกได้ว่าเซมไปเจอร์นั่นเอง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่เมื่อสแกนไปแล้วก็จะพบกับวิดีโอและคู่มือการเล่น เอาแบบใหญ่ๆกันไปเลย กลัวไม่เห็นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปของดอนโมโมทาโร่และเหล่าดอนบราเธอร์สทั้งห้าด้านหลังก็จะบอกว่านอกจากเกียร์ใหม่แล้วก็ยังสามารถนำเอาเซนไตเกียร์เก่าๆมาเล่นร่วมกันได้ และเสียงที่อยู่ในดอนบลัสเตอร์ก็มีถึง หนึ่งร้อย เสียงเลยทีเดียว และก็ คิว อาร์ Code กันอีกรอบ กลัวจะไม่เห็นกันนะครับและนี่ก็คือดอนบลัสเตอร์ที่จะมาในธีมสีเหลืองตัดกับสีแดง ด้านบนก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแว่นกันแดด รายละเอียดในส่วนด้านหน้าก็จะมีปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง และส่วนที่ใช้สำหรับการหมุนเกียร์ ช่องสำหรับการเซตเกียร์เมื่อใส่เข้าไปแล้วเกียร์ก็จะถูกล็อกกับตัวปืน ซึ่งต้องดึงไกด้านหลังออกมาเพื่อปลดล็อกเกียร์ รายละเอียดในส่วนด้านหลังก็จะมีลำโพง และช่องใส่ถ่าน สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ด้านหลัง ด้านบนก็เป็นปุ่มกดสำหรับการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งเซ็นเซอร์ด้านบนก็จะสามารถนำไปเล่นกับดาบซันกลาซอสได้มาในส่วนของ AvataroGear กันบ้าง ที่ก็จะเปลี่ยนจากธีมสีทองเป็นธีมสีแดง ชิ้นแรกก็คือ AvataroGear ดอนโมโมทาโร่ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของดอนโมโมทาโร่ ด้านหลังก็ไม่ได้มีส่วนคิไคไซเหมือนกับเซนไตเกียร์แล้วนะครับ ถัดมา AvataroGear เซนไคเจอร์ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของเซนไคเซอร์แล้วก็ลองมาเทียบกับเซนไตเกียร์กันดูบ้าง และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นดอนโมโมทาโร่ก็เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นงานเทศกาลเลยสำหรับคำบรรยายก็จะมีคำว่าดอนบราโคที่จะเป็น keyword หลักในปืนดอนบลัสเตอร์อันนี้ซึ่งคำว่าดอนบราโคก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์เวลาลูกท้อลอยมาตามแม่น้ำในนิทานเรื่องโมโมทาโร่และปิดท้ายด้วยคำว่าดอนโมโมทาโร่ที่หนึ่งในญี่ปุ่น และในส่วนของท่าไม้ตาย สำหรับคำบรรยายก็คือช่วงเวลารวมตัวดอนโมโมทาโร่ดอนบูราโคซึ่งการใช้ท่าไม้ตายเราก็สามารถหมุนเกียร์ด้านล่างเพื่อใช้ท่าไม้ตายแบบที่สองได้ และถ้าใช้ท่าไม้ตายซ้ำอีกทีก็จะมีคำบรรยายเพิ่มขึ้นมา ก็จะบอกว่าแล้วเรื่องราวก็จบลงอย่างมีความสุขซึ่งเสียงนี้ก็จะออกมาทุกๆสองครั้งแล้วเราก็มาลองใช้เกียร์อื่นๆกันดูบ้าง
ゼンカイザー。
สำหรับเสียง standby ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเดเซนไปหรือไดเซนไปที่จะแปลว่ารุ่นพี่ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็จบท้ายด้วยคำนำหน้าของขบวนการนั้นๆแต่เนื่องจากว่าเกียร์นี้เป็นชื่อของเซนไคเซอร์ดังนั้นคำนำหน้าจึงเป็นของเซนไคเซอร์คนเดียวซึ่งก็คือพลังปริศนา
パーリータイムゼンカイザー。ドンブラコ。パーリータイムゼンカイザー。
ในส่วนของท่าไม้ตายต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ลองเอาเซนไตเกียร์มาเล่นร่วมกันดูบ้าง
よドンブラコゼンカイザー。よ、秘密のパワー。パーリータイムゼンカイザー。ドンブラコ。パーリータイムゼンカイザー。カモン。よー、ドンブラコ。めでたしめでたし。よー、ドンブラコ。ゴーカイジャー。
สำหรับการใช้เกียร์ของรุ่นพี่ตั้งแต่โกไคเจอร์ขึ้นมาก็จะมีเสียงแปลงร่างเพิ่มมาด้วย
ゴーカイジャー。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นเพียงบางส่วนของ Donblaster ที่แน่นอนนะครับว่าถ้าอยากจะเล่นเสียงให้หมดก็ต้องมาตามสะสม AvataroGear แต่คราวนี้ก็อาจจะสบายหน่อยเพราะว่าสามารถใช้เซนไตเกียร์ของเก่ามาเล่นแทนได้พูดกันง่ายๆ Donblaster ก็คือ GEARTLINGER เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองถ้าใครเคยสะสมเซนไตเกียร์มาอยู่แล้ว Donblaster ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะเอาของเก่ามาเล่นได้หมดส่วนใครที่อยากสะสมใหม่ก็น่าจะเริ่มกันได้ไม่ยากเพราะ AvataroGear หลักๆจะมีวางขายในรูปแบบ ดี เอ็กซ์ ด้วยยังไงก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ